สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะเด้อ ก่อนนอนมาจวดๆ จ้าพี่น้องจ้า มาเว้าเรื่องอีหมอนจ้าพี่น้อง หมอนตาหมอน มึงคือจั่งให้อีคำขี้กับหมากขิงมากินข้าวกับไข่ลอยอองลองแลงแท้อีห่ากินมึง เงินมึงน่ะ อีสาลีส่งมาให้มึงน่ะ คือบ่ให้เขาซื้อกับข้าวกินนะอีห่ามึง โอ้ย อีขี้ถี่เอ้ย บ่ห่วงลูกห่วงเต้าเนาะมึงนี่เนาะ โอ้ย อีหมอน อีห่ามึงเอ้ย ถ่าไว้ซื้อแต่เสื้อผ้า อีห่าหมกมึง โอ้ย ตาย ตาย กูอยากอายแทนนี่ กินสามคนหั่นน่ะ ถ้วยเดียวน่ะกับข้าวน่ะ มึงบ่ได้ตนลูกมึงติอีหมอน หึ อีหมอน มึงบ่ได้ตนลูกมึงติ กูถ่ายเอาไข่ กูถ่ายเอาบ่ทันอีห่ามึง มึงไปลบคลิปแล้ว โอ้ย อีหมอนเอ้ย มึงสิออกมาด่าพวกกูอีกอยู่บ่บาดนี้ บ่หมอน มึงยังสิออกมาด่าพวกกูอยู่อีกอยู่บ่ อีห่าหมกมึง หือ อีห่าลงไส้ลงพุงมึง ตายแล้วมึงน่ะ มึงใกล้สิตายแล้วอีหมอน มึงคือบ่เห็นลงคลิปบาดนี้หมอน หือ บ่แม่นอันติดเชื้อในกระแสเลือดตายแล้วบ่ ห่วงเงินหลายก็ได้ ฮะ เงินอีสาลีส่งมาให้น่ะ ห่วงกินเงิน กินกันสิหมดแล้วติบ่เนาะ มันก็จั่งไข่ลอยอ่องลองแลงถ้วยเดียว กินกันสามคน หือ หมอน มึงให้คือบ่เอาให้ลูกมึงกินนำแน่ข้าวน่ะ อีห่าคาบมึง อะ มึงคือยังบ่เอาเงินให้อีคำขี้ซื้อกับข้าวกับน้ำมากินนะ อีห่ากินมึงเอ้ย ผัดไข่ใส่กะหล่ำ ลอยอ่องลองอ่องแลงถ้วยเดียว โอ้ย สูนี่ ก็บ่ได้ตนลูกเนาะ อีห่ามึงเอ้ย อีหมอนเอ้ย ว่าให้แต่เขาตำมึงหมดเนาะ บาดนี้มึง นี่ตายมึงบ่ ตายบ่ บาดนี้ อีสาลีบ่ส่งเงินให้มึงนี่ ตายบ่ บาดนี้ สมน้ำพื้นมึงแน่บาดนี้ สมน้ำพื้นมึงแน่ มึงสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้นะหมอน หึ มึงสิเฮ็ดจั่งใด กูจั่งบ่ได้เอาอันไข่ลอยอ่องลองแลงขึ้นซื่อๆ ดอก กูเอาภาพวิวงามๆ ให้มึงเบิ่ง อีห่าคาบมึง มึงฮู้จักบ่อีหมอน หึ มึงอย่าจื่อบาดนี้ มึงอย่าจื่อ มึงอย่ามาว่าให้พวกกูว่าพวกกูสิล่มสิจม อีชาติหมา อย่าสิออกมาปากดีแซงคนนั้นคนนี้ เด้อหมอนเด้อ มึงอย่าสิออกมาปากดีแซงคนนั้นคนนี้ มึงตายรับแนวมึงแล้วติจักหน่อยนี่ อีห่ากินมึงบ่เห็นมาออกคลิปน่ะ หาหมอน มึงสิตายรับแนวมึงแล้วบ่ มึงบ่เห็นมึงออกมาออกคลิปน่ะ อีห่าหมกมึงเอ้ย ว่าให้แต่เขาเนาะมึงนี่เนาะ อีหมอนเอ้ย มึงใกล้สิตายแล้วล่ะ กูว่าอยู่นี่ กูเบิ่งอยู่นี่ อีห่ามึงเอ้ย กูว่ามึงใกล้สิตายแล้ว อีหมอน อีห่าคาบตับคาบปอดมึง อีหน้าหมา อีหน้าส้นตีน ว่าให้แต่คนอื่นนี่ มาตำเจ้าของหมดเนาะมึงนี่เนาะ อีห่ามึงเอ้ย อีห่ามึงเอ้ย หมอน บ่มึงตายแล้วบ่ มึงสิออกมามื้อใดเนี่ย ยามใดเนี่ย ปานใดมึงสิตาย อีห่ากินมึง ปานใดมึงสิตาย หืม หืม ปานใดมึงสิตาย โอ้ มึงนี่บ่เห็นออกคลิปเลยบ่มึง มื้อนั้นคือจั่งมานอนแผ่แว่เมบ ด่าคนอยู่แบบๆ แท้ บ่แม่นตายแล้วบ่ หาหมอน กูว่ามึงบ่ได้ผ่าตัดอิหยังดอก อีขี้ตั๋ว อีห่าขี้ตั๋ว อีห่าหมกไส้มึงเอ้ย อีหมอนเอ้ย ปานนี้มึงสิสำนึกได้น้อ อีห่ามึงเอ้ย มึงสำนึกบ่ได้ดอก มึงปากหมาๆ ของมึงหั่นอีหมอน มึงออกมาสาปแช่งคน นี่ล่ะ ศาสนาคริสต์ของมึงมาสาปแช่งคน มันบ่ตกมาหาพวกกู อีห่ากินมึง สาปแช่งหยาดน้ำจั่งซั้น มันต้องเป็นศาสนาพุทธ อีปอบคาบตับมึง อีหลงศาสนา อีสันดานหมา กูละงึดมึงเด้อีห่ามึงเอ้ย ปานใดมึงสิสำนึกผิด มึงหมอน ปานใดมึงสิฮู้จักความ ปานใดมึงสิจำเอา อีห่ากินมึง หือ เฒ่าใกล้สิตายแล้ว สิแตกแดกตับข้าวน่ะ บ่ให้ บ่เผื่อแผ่ลูกเต้า โอ้ย อีขี้ถี่เอ้ย ให้ลูกมากินไข่ลอยอ่องลองแลงอยู่ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ว่าซั่น กูก็บ่เคยกินดอกผัดกะหล่ำใส่ไข่บัดนี้ ห่ากินมันนี่ เบ้ย มึงนี่ ขี้ถี่คักเนาะมึงนี่เนาะ อีหมอนเนาะ ปล่อยให้ลูกผัดกะหล่ำใส่ไข่สะแตกเนาะ อีห่ามึงเอ้ย นี่บ่มึงว่ามึงฮักลูกมึงน่ะ นี่บ่ลูกหัวแก้วหัวแหวนมึงน่ะ นี่บ่ลูกที่ดูแลมึงน่ะ มึงคือให้บ่ อัน มึงมีเงินน่ะ สะแตกแดกตับ มึงคือจั่งบ่ให้เขาแหน่ ซื้อกับข้าวมากินแซ่บๆ น่ะ อีห่ากินมึง หือ มึงมีเงินมึงให้เขากินไข่ลอยลองแลงจั่งซี้บ่ โอ้ย อีห่าหมกตับมึงเอ้ย ไข่ถ้วยเดียวกินน่ะ สามคนพู้นน่ะ ทั้งบักคิง ทั้งผัวอีคำขี้ ทั้งอีคำขี้หน้าผีกินน่ะ ห่ากินมึงบ่ได้ตนลูกมึงติอีหมอน มึงให้คนได้เว้าได้ว่าเนาะอีหมอนเนาะ ผลสุดท้ายสรุปอายคนหลายมาลบคลิป อีหน้าหมาเอ้ย กูละงึดนี่ โอ้ย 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 กูละงึดคัก ให้ลูกกินข้าวลอยไข่อ่องลองแองแลงอยู่ โอ้ย อีหมอนเอ้ย มึงสะแตกนะอีหมอน มึงสะแตกนะ หลายกว่านั้นอีหมอน ภาษาไข่ อัน ภาษาซื้อกับข้าวให้ลูกคาบเดียวมึงก็ซื้อบ่ได้เนาะหมอนเนาะ หึ มึงจะ มึงขี้ถี่คักเนาะอีหมอน ขี้ถี่ไว้เอาไปซื้อของแต่งโตมึงเนาะ ซื้อซอเขียนคิ้วมาแทน เขียนหน้ามึงเนาะ คิ้วมึงน่ะเขียนยามใดก็เป็นแปดมิติ อีห่าคาบมึง โบ้ย มึงนี่เฒ่าใกล้สิตายแล้วมักแต่งโตอยู่เนาะมึงเนาะ หึ มึงไผสิมาเบิ่งหนังหน้ามึงดอก ไผสิมาสีมึงดอกหมอน มึงแต่งให้ผู้ใดเบิ่งมึงอยู่หั่น อีห่ากินมึง ปากหมาๆ จั่งมึงน่ะ ไผสิมาสีมึงดอก อีห่ามึง โอ้ กูงึดนี่ ปานนั้นมันยังอยากสีอยู่ อีห่ามึงเอ้ย แต่งหน้าแต่งตา หูขี้ดำๆ เหม็นๆ มึงก็ยังอันนั้นเนาะ อีหมอน หูขี้เหม็นๆ มึงก็อยากได้ผัวเนาะหมอนเนาะ อยากแต่งหน้าแต่งตา กูย้านมึงตายอยู่ดอก ฮะ กูย้านมึงติดเชื้อในกระแสเลือดตายอยู่ดอกอีหมอน อีสาดหมาเอ้ย มึงบ่ได้ผ่าดอกหมอน มึงซ่างมาตั๋วเป็นเนาะหมอนเนาะ กูอายแทนมึงเด้อีหมอนเอ้ย กูโลดอยากอายแทนมึงอีห่ากินมึง หึ ปากหมาๆ มาด่าคนแวดๆๆๆ สาปแช่งผู้นั้นสาปแช่งผู้นี้ ผลสุดท้ายเจ้าของตายสิตายอยู่แล้วหั่น ซักงักๆ อยู่หั่นน่ะ ห่ากินมึงเอ้ย มื้อนั้นอีคำขี่มันก็มาปาดคอไก่ เดี๋ยวอีคำขี่ก็ได้รับกรรมรับเวร เดี๋ยวพวกมึงก็สิได้รับกรรมรับเวรอีหมอน กูสิบอกมึงให้ โอ้ย สูนี่ จะมันเก่งเนาะ จะมันคักเนาะ ว่าเจ้าของดีเนาะ มาโยนให้พวกกูเนาะ อีห่ามึงเอ้ย มาโยนให้พวกกูหมดติหมอน ติ ฮะ มึงบ่ได้ผิดแม่นบ่อีหมอน มึงมาสาปแช่งพวกกูนี่ มึงบ่ได้ผิดแม่นบ่ อีสาดหมา อีสาดชั่ว อีสารเลว หึ อีหมาสีแม่มึง อีห่าตำตับตำปอดมึง มึงคือบ่นานตายแท้อีหมอน มึงสิออกมาด่าพวกกูอีกอยู่บ่อีหมอนบ่ มึงออกมา มึงออกมา กูสิตีนถีบมึง มึงออกมา มึงออกมาเลย มาด่าพวกกูน่ะ มึงมาเลย อีสาดหมา อีสันดานหมา อีหมากินความคิดมึง อีบ่สำนึกผิด อีด่าลูกด่าเต้าประจาน อีสาดหมาเอ้ย ขายลูกขายหน้าลูกขายหน้าเต้า อีหน้าหมา อีหน้านาแตด กูละงึดมึงนี่อีหมอนเอ้ย กูละงึดมึงนี่ มึงคือมานานตายแท้หมอน หึ มึงคือมานานตายแท้ มึงแช่งให้กู ให้กูตายน่ะ ให้กูล้มกูจมน่ะ มึงหั่นบ่สิตายก่อนกูน่ะ หึ จักหน่อยอีสาลีมันบ่ส่งเงินให้มึงแล้ว มึงสิเอาไสมาแดก หึหมอน เงินยูทูบมึงก็ได้อยู่ มึงคือยังบ่ให้อีคำขี่มันซื้อกับข้าวมากินนะ อีห่ากินมึง ให้มันกินไข่ลอยลอยอองลองแลงๆ อยู่หั่นน่ะ ปานว่าขี้แห้ง ห่ากินสูเอ้ย มึงบ่ได้ตนลูกมึงเนาะอีหมอนเนาะ อีสาดหมาเอ้ย หึ มันสิเฮ็ดจั่งใดนั่นน่ะ กินไข่น่ะ ผัดไข่ใส่กะหล่ำ กูบ่เคยเห็นน่ะหมอน หึ มันสิเป็นตากินได้จั่งใด ผัดไข่ใส่กะหล่ำปี โอ้ย มึงน่ะหมอน มึงสแต็กดีๆ มึงให้ลูกมึงกินจั่งซั้นติ หมอนบ่ มึงก็บ่ได้ตนมันตั้งแม่นมันไปเบิ่งมึงอยู่น่ะ มันไปดูแลมึงน่ะ มึงว่าน่ะ มันไปดูแลมึง เวลามึงเจ็บมึงป่วยหั่นน่ะ อีคำขี่น่ะ มึงบ่ได้ตนมันติ อีห่ามึงเอ้ย สแต็กแต่เจ้าของบ่หมอน บ่ อีห่านี่ บ่ฮักลูกฮักเต้า อีสันดานหมานี่ หึ หึ มึงอย่าเด้อ มึงอย่าออกมาด่ากูอีกเด้อ มึงอย่าออกมาด่าพวกกูอีกเด้อ พวกกูสิย่ำมึงอยู่นี่ล่ะ อีห่าหมกมึง อีหมอน อีห่าคาบตับคาบปอดมึง อีสันดานหมา อีบ่มีความคิด อีหมากินความคิดมึงหมดแล้ว โอ้ย ปอบทางท้องทางไส้มึงหมดเด้ออีหมอนเอ้ย ให้กลับคืนไปหามึงเด้อ อันใดที่มึงว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ อันใดที่มึงว่าให้กูเด้อ อีห่ามึงเอ้ย โธ่ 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 ว่าให้ผู้นั้น ว่าให้ผู้นี้ สาปแช่งผู้นั้น สาปแช่งผู้นี้ ผลสุดท้ายเข้าไปหามึงหมดบ่หมอน บ่ ฮะหมอน โอ้ย อีห่าคาบมึงเอ้ย ปานใดมึงสิตายเนาะ มึงมานานตายแม่มึงแท้หึ หึ อีห่าหมกมึงเอ้ย สาดหมาเอ้ย เกิดเป็นคนมาสาดเดียว มันจะมึงคักเนาะมึงเนาะ หึหมอน มึงคักคักเนาะ มึงคักเนาะ ชาติหมานี่ อีหน้าส้นตีนนี่ มาด่าพวกกู กูจำบ่ลืมเด้อ มึงบ่ออกมากะอย่า โคตรพ่อโคตรแม่มึงเด้อหมอน กูสิด่ามึงไปจั่งซี้ล่ะอีห่ามึง มึงบ่ออกมากะซ่าง มึงสิหมกอยู่ในฮูไสกะซ่าง กูสิด่ามึงไปอยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมึงก็ออกมาด่าพวกกู กูฮู้นิสัยมึงดี มึงปากหมาๆแบบนี้น่ะ กูว่ามึงไปแบบนี้ มึงก็สิออกมาด่าพวกกูเอง อีห่ากินมึง อีห่าหมกตับมึง อีบ่มีความคิด อีด่า อีสาปแช่งแต่คนอื่น ด่าได้แม้กระทั่งคนขอทาน อีชาติหมาเอ้ย มึงดูถูกเขาไป ดูถูกขอทานน่ะ มึงดูถูกเขาไป มึงหั้นบ่ต่างจากขอทานเด้อ อีหมอน กูสิบอกมึงให้ มึงบ่ต่างจากขอทาน อีชาติหมา มึงอย่ามาว่าให้คนอื่นมันต่ำมึงหมด มึงเข้าใจอยู่บ่ ฮะ อีบ่มีความคิด อีบ่มีพี่มีน้อง อีบ่มีอันหมู่มีพวก อีหน้าหมา อีหน้านอแตน อีหน้าส้นตีน ฮะ ตายซะมึงน่ะหมอน ตายเด้อ อย่าขึ้นมาเด้อ มึงอย่าฟ้าวออกมาเด้อ มึงตายไปเด้อ มึงตายกูสิงัน โอ้ย ม่วนดีกู อีห่ามึงเอ้ย เอาพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ภานำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า